พามาเดินเล่นกันที่งานธรรมศาสตร์แฟร์เห็นเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่ม แต่นี่คือไปตั้งแต่บ่ายสามร้านก็ยังเงียบยังเปิดไม่หมดเลย นี่ก็วัดใจแบบเสี่ยงดวงนะคะ ไปเจอร้านไหนเปิดก่อนงั้นก็ซื้อกินก่อนเลยค่ะ อาหารมื้อแรกที่ตกถึงท้องของงานนี้นะคะ มีไก่คลุกค่ะ
มีไก่คลุกของที่ร้านนี้นะคะ เขามีสองรสชาติ แต่น้องเขาแนะนำว่าถ้าเราไม่ทานเผ็ดก็แนะนำตัว original เหมือนเดิมค่ะ นี่ขนาดไม่เผ็ดอะเนี่ยพี่ก็แบบเหงื่อแตกไปเลยอะก็เลยเดินไปร้านตรงข้ามค่ะ เป็นร้านสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบถึงสีสตรอเบอรี่จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ความหวานความกรุบของช็อกโกแลตอร่อยมาก แต่ที่งานนี้ร้านซ้ำๆกันเยอะมาก ร้านช็อกโกแลตดูไบก็มีอีกเยอะข้างในค่ะ ลองไปเสี่ยงดูข้างในได้อีก ร้านนี้ฉ่ำเนยโตเกียวเห็นเขาทำใหม่ๆสดๆร้อนๆก็เลยไปซื้อมา เธอ อร่อยมากกรอบหวานมันกลมกล่อมมาก ขนมต้มมะพร้าวอ่อนนะคะ ร้านนี้ก็อ่อนสมใจค่ะ อร่อยจริงๆ แต่ว่าต้องรีบทานนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอยู่ได้ไม่นาน เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไปเจอร้านช็อกโกแลตดูไบอีกแล้วค่ะ บอกแล้วว่าที่งานนี้มีร้านซ้ำๆกันเยอะมาก เราก็สั่งมาเลยค่ะ เพราะร้านนี้เขาก็ดังใน TikTok อยู่แล้ว เส้นคูนาฟ่าเขากรอบมาก และตัวช็อกโกแลตเขาจะเข้มข้นค่ะ ห้าสิบบาทนี่คือคุ้มเลย ร้านถัดไปนะคะอิ๋ว request มาเลยค่ะว่าอยากจะกินหมูกรอบร้านนี้ร้านเบิร์ดหมูกรอบ เราก็ไปยืนดูเขาสับหมูกรอบฟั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 บสั่งมานะคะยำเส้นเล็กหมูกรอบแบบไม่ล้านะคะ อร่อยกลมกล่อมมากๆ แล้วหมูกรอบคือเขาก็กรอบอร่อยอะสมแล้วอะที่ร้านนี้เขาร้านดังเป็นร้านขาประจำของ เอฟ ซี ใน TikTok ด้วย ของอร่อยที่งานมีเยอะมากนะคะ ไปกันต่อค่ะอีกร้านหนึ่งร้านนี้คือเราก็ request ค่ะเราอยากกินเมนูนี้มานานแล้ว มันอบชีสนะคะ แล้วก็ราดด้วยข้าวโพดจุกๆ ร้านนี้เขาจะมีชีสยืดๆมาให้เราด้วย แล้วที่สำคัญ ในมันอบของเขาอ่ะ เขามีซอสราดมาเป็นซอสสีน้ำตาลแบบเกรวี่อ่ะ เป็นสูตร original ของเขาเขาทำเองด้วยนะ และอีกเมนูที่ใฝ่ฝันก็คืออยากมากินเห็ดย่างไต้หวันมาก เพราะว่าอยากกินตัวซอสที่มันเป็นซอสตัวซีฟู้ดกับซอสหม่าล่า แล้วพอได้กินแล้ว เฮ้ยมันอร่อยมันฟินมันถูกใจอะรสชาติมันโอเคอะแต่ว่าบอกเลยว่าเผ็ดน้ำตาจะไหลเธอดูตาฉันเชื่อมากเลยอะหลังจากที่เดินตุปัดตุเป๋ไปเลยนะคะ เราก็อยู่ในโซนดังของ TikTok แล้ว และนี่คือไส้กรอกสรวิทย์ไส้กรอกที่คนเขารีวิวกันเยอะมากว่ามางานนี้ต้องกินให้ได้ พอลองชิมแล้วไส้กรอกหมูล้วนของเขามันเปรี้ยวพอดี แบบอร่อยลืมเจ้าอื่นไปเลย อยากจะบอกว่าหลายๆร้านที่ต้องกลับมาพากย์เสียงซับเนี่ย มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าทำไมฉันไม่ซื้อมาเยอะกว่านี้ รู้สึกว่าอยากกินอยากกลับไปซ้ำมาแล้วว่าเราต้องได้มีไปซ้ำอีกรอบนึงของงานธรรมศาสตร์แฟร์แน่นอนเลยทุกคนว่าไหม อีกร้านหนึ่งนะคะที่คนก็รุมตลอดเลยนะคะ ทอดกันใหม่ๆเลย ร้านซาลาเปาแม่รจนานะคะ เป็นซาลาเปาทอดแล้วก็มีไส้ต่างๆด้วย แต่ไส้แรกที่อิ๋ว request ว่าอยากกินนะคะ เป็นไส้ไก่ชีสเนี่ย ข้างในก็คือเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นไก่ป๊อปรสชีสอะแล้วก็มาห่อแป้งซาลาเปาและของกินประจำงานแฟร์ไม่ว่าจะไปงานแฟร์งานวัดที่ไหนก็ต้องมีปงเน่งปงเน่งหรือตรงเน่งเรียกถูกหรือเปล่าอะมาที่ร้านดังอีกร้านนะคะธนาชาใต้ ร้านนี้ก็คือ request มาเลยว่าถ้ามางานนี้ฉันต้องมาได้กินสักทีหนึ่งเพราะว่าไปที่ไหนก็ไม่ได้กินค่ะ แล้วเนี่ยคือตลกมากอะทุกร้านอะพอเวลายื่นว่าเราโอนสลิปแล้วอะเขาไม่ค่อยจะมองว่าเราโอนแล้วอะมีอีกร้านหนึ่งที่อยากกินมากนะคะโคกบวยค่ะ แต่หาไม่เจอพยายามหาแล้ว นี่คือก็เดินมาจนเหนื่อยแล้วค่ะ คนก็เริ่มเยอะแล้วจากที่เมื่อกี้เนี่ยตอนเข้ามาในงานนะคะเงียบเหงาค่ะ แล้วก็มาเจอร้านไส้กรอกร้านดังอีกร้านหนึ่งค่ะ ก็ลองชิมดูค่ะ ร้านนี้ก็ดังมากใน TikTok เหมือนกันเห็นเขาย่างร้อนๆเลยแต่ร้านนี้รู้สึกว่าจะติดมันนิดนึงนะคะ
เลย
ใครชอบแบบมันๆนัวๆก็มาร้านนี้ได้เลยค่ะรู้สึกว่ากินของคาวไปเยอะมาก เดี๋ยวเดินไปหาของหวานอีกร้านหนึ่งร้านนี้ค่ะ กล้วยปิ้งลาวามะพร้าวอ่อน เอออ่อนสมชื่ออร่อยมากอะ่ะ แล้วตัวกล้วยเขาอะก็อ่อนเหมือนกัน คืออันเนี้ยชอบกล้วยชอบความอ่อนร้านนี้มาก ชอบไส้กรอกสรวิทย์อร่อยมาก
สุด
วนกลับมาซื้ออีกรอบนึงอะ่ะ ส่วนลาบทอดเจ้าดังนะคะ ก็เห็นคนมารีวิวกันเยอะมากใน TikTok ที่ร้านเขาจะมีหมูกับไก่นะคะ เวลาซื้อก็อย่าลืมดูด้วยล่ะเดี๋ยวซื้อผิดนะ ทั้งหมดนี้ก็กินไป สิบหก ร้านนะคะ สองพัน บาท